สวัสดีค่ะ สบายดี เอฟ ซี ทางช่องน้องคำแพง channel นะคะ วันนี้แม่เพนก็ได้มาทักทายสบายดี เอฟ ซี ทางช่องคือเก่านะคะ เป็นคลิปที่สองของวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมนะคะ ก็จะเป็นแนวทางเนาะ ฮานอยรวมและฮานอยแยกของ หก สำนักนะคะ วันนี้จะขาดไปสำนักหนึ่งเนาะค่ะ ก็คือของอาจารย์ไสวนั่นเองเนาะ ช่วงนี้เพิ่นกำลังซ้อมดนตรีเนาะค่ะ เพราะว่าจะไปออกงานลอยกระทงเนาะค่ะ เพิ่นว่าซ้อมดนตรีเขียนเพลงเขียนคีย์งานเนาะค่ะ ก็ บ่เป็นหยังเนาะ เฮาก็เอาของเซียนอื่นๆสำนักอื่นๆไปก่อนเนาะ เพิ่นก็ยุ่งๆอยู่ช่วงใดเพิ่นว่าง เดี๋ยวเพิ่นจะส่งมาให้เนาะ แนวทางของอาจารย์ไสวค่ะ กับผู้ใดมักผู้ใดชอบนะคะ แนวทางของหกสำนักนี้เนาะบ่ว่าจะเป็นฮานอยแยกหรือว่าฮานอยรวม ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนทุกๆคลิปที่แม่เพนลงไปให้ในเด้อเนาะ ขอกำลังใจคนละไลค์คนละแชร์ให้แม่เพนและ ช่องน้องคำแพง channel เด้อเนาะ ตัวเลขทุกตัวที่แม่เพนมานำเสนอให้ เอฟ ซี ทางช่องก็ให้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นบ่ว่าจะเป็นแนวทางฮานอยลาวพัฒนาหรือว่ารัฐบาลไทยเนาะทุกๆอย่างเป็นแค่แนวทางนะคะ ให้เบิ่งแล้วก็พิจารณากันเอาเนาะ อ่ะ เฮาก็เข้ามาเบิ่งผลงานฮานอยวันที่ยี่สิบห้าเมื่อวานนี้กันก่อนเนาะว่า มีสำนักใด เขาแน่บ่เขาแน่เนาะมาเบิ่งนำกันค่ะ กลับมาเบิ่งของนอยพิเศษเมื่อวานนี้ผลออกมาที่บนหนึ่งสองสองเนาะเลขสามตัวบนค่ะ สองตัวล่างนอยพิเศษออกห้าเก้าส่วนฮานอยปกติบนออกสองหนึ่งสองล่างออกสามสอง ส่วนฮานอย วี ไอ พี บนออกเก้าสี่เก้าล่างออกห้าแปดเนาะเมื่อวานนี้ผู้ใดมาเล่าพัฒนาแน่ขอเสียงเลยเด้อเนาะ เลขอีหยังออกกลับไปกลับมาอยู่เนาะ แต่ว่าผู้ใดสร้างเล่นก็จะได้อยู่เนาะ แต่ว่าของแอดมารวยเข้านะคะ เอฟ ซี เมื่อวานนี้จับคู่ เพิ่นให้เด่นศูนย์ศูนย์มาเนาะ ศูนย์มาบนมาล่างเลยค่ะ มาเบิงของเขาฝากมาฮานอยแยกเมื่อวานนี้ให้มา วิ่งลูดก็หลุดนะคะ ทั้งสามฮานอยเลยหลุดเนาะจับคู่ก็หลุดนะคะ ส่วนฮานอยของตาปากน้ำโพแยกนะคะฮานอยแยกก็คือ จับคู่ก็หลุดนะคะ วิ่งลูดก็หลุดเช่นกันเนาะหลุดหมดเลยทั้งเขาฝากมาและตาปากน้ำโพเนาะฮานอยแยกเมื่อวานนี้บอเขาทั้งสองสำนักเลยเนาะ ส่วนของสุดใจพารวยให้มาวิ่งลูดเด่นที่สามตัวเดียวเนาะสามฮานอยสามมาหนึ่งฮานอยก็คือนอยปกตินั่นเอง แต่ว่าจับคู่บอเขาเนาะ ของอาจารย์สวัยให้เจ็ดกับหกเมื่อวานนี้บ่มานะคะหลุด เสียดายเนาะเพิ่นให้เพิ่นว่าเพิ่นฝันได้เก้าหนึ่งเก้าเลขออก เก้าสี่เก้านะคะนี่ค่ะ จากสี่จากหนึ่งเป็นสี่เนาะเสียดายแห้งแห้งค่ะ เกือบแตกสาบตัวตรงเนาะ ส่วนแม่เลี้ยวค่ะแม่เลี้ยวให้วิ่งลูดที่ห้ากับแปดตัววิ่งตัวลูดก็มาทั้งห้ามาทั้งแปดมาด้วยกันเลยเนาะก็คือห้าแปดนั่นเองเนาะจับคู่เข้าชุดเน้นห้าแปดตรงๆล่างของนอย วี ไอ พี เข้าหนึ่งฮานอยนะคะ ส่วนของพ่อเกลียงเมื่อวานนี้ให้มาหลุดนะคะบอเข่าวิ่งลูดก็หลุดจับคู่ก็หลุดเนาะเมื่อวานนี้หลุดค่ะ ของอาจารย์ต้อยร้อยเอ็ดวิ่งลูดบนล่างสองกับสามเนาะมาด้วยกันเลยสองกับสามมามาฮานอยปกติเนาะ
เพิ่มเป็นอย่างละห้าสิบคันไหมครับ
จับคู่ให้
ส่งด่วนวันนี้
บอเข่าเนาะชุดเน้นแต่ว่าเลขบินมาด้วยกันสองฮานอยเออหนึ่งฮานอยเนาะก็คือ สามสองล่างและหนึ่งสองบนของนอยปกตินะคะ ส่วนตาปากน้ำโพให้วิ่งลูดฮานอยรวมสี่กับเจ็ด วิ่งลูดมาที่สี่เนาะจับคู่ให้บอเข่าเนาะ อ่ะได้ผลงานของวันที่ยี่สิบห้ากันแล้ว มาเบิ่งเอาตัวเลขแนวทางวันที่ยี่สิบหกกันต่อเลยค่ะ มาเอาเจ้าแรกฮานอยรวมสุดใจพารวยค่ะ วันนี้ให้วิ่งลูดมา บนล่างสามฮานอยเจ็ดเม็ดเดียวนะคะของสุดใจพารวย จับคู่ให้หกคู่เจ็ดแปดเจ็ดสี่เจ็ดสองเก้าเจ็ด เก้าสองและเก้าหกเด้อค่ะเนาะของสุดใจพารวยค่ะ ส่วนเมื่อวานนี้ ให้มา วิ่งลูด สามเม็ดเดียวสามมาเนาะฮานอยปกติส่วนวันนี้ วิ่งลูดเจ็ดเม็ดเดียวจับคู่เจ็ดแปดเจ็ดสี่เจ็ดสองเก้าเจ็ดเก้าสองและเก้าหกค่ะ ได้แล้วมาต่อที่ของพ่อเกลียง วันนี้พ่อเกลียงให้วิ่งลูด บนล่างเด่นที่สามกับสี่กับห้านะคะเด่นเลขเด่นมีสามสี่ห้าค่ะจับคู่ให้ชุดเน้นมีสามสี่สามห้าสามหก สี่สองสี่ห้าสี่หกนะคะชุดรองก็คือห้าสองและห้าหกค่ะ ของพ่อเกลียงค่ะ นี่ค่ะส่วนเมื่อวานนี้พ่อให้วิ่งลูดมาหลุดเนาะค่ะบอเขาเมื่อวานนี้หลุดเนาะหลังจากเขามาหลายมือติดต่อกันแล้วค่ะ หลุดวันนี้เอาใหม่แก้มือใหม่เนาะวิ่งลูดเด่นที่สามสี่ห้า เพิ่นจับคู่มาให้ชุดเน้นก็จะมีสามสี่สามห้าสามหกสี่สองสี่ห้าสี่หกชุดรองห้าสองและห้าหกนะคะของพ่อเกลียงค่ะ อ่ะ เอฟ ซี ทั้งช่องมาแคปหน้าจอเอาฮานอยรวมของสุดใจพารวยและพ่อเกลียงวันนี้กันก่อน แคปหน้าจอได้หรือยังคะไปต่อเด้อค่ะ อ่ะมาต่อที่ของอาจารย์ต้อยร้อยเอ็ดหรือว่าอาจารย์ต้อยน้ำโชคเนาะ วิ่งลูดบนล่างวันนี้ให้มา ห้ากับหกสามฮานอยนะคะวิ่งลูดห้ากับหกจับคู่ชุดเน้นให้สี่คู่กลับให้ด้วยก็คือห้าสองสองห้า ห้าสามสามห้า หกสามสามหกหกสี่สี่หกเนาะส่วนเลขวินมีห้าหกเจ็ดสองสามสี่นะคะของอาจารย์ต้อยน้ำโชคเนาะ ส่วนเมื่อวานนี้ของอาจารย์ก็ให้วิ่งลูดที่สองกับสามมาทั้งสองตัวแล้วก็มาด้วยกันเลยเนาะส่วนเลขวินก็ จับคู่เข้าหนึ่งฮานอยเด้งบนล่างนะคะผู้ใดจับชุดเลขวินค่ะแต่ว่าจับคู่ชุดเน้นเพิ่นบ่มีเนาะค่ะบ่เข้า วันนี้ก็ให้วิ่งลูดห้ากับหก จับคู่ชุดเน้นสี่คู่กับให้ด้วยมีห้าสองสองห้าห้าสาม สามห้าหกสามสามหกหกสี่สี่หกส่วนเลขวินมีห้าหกเจ็ดแล้วก็สองสามสี่นะคะ มาต่อที่ของแม่ลิ้วเนาะ วันนี้ค่ะแม่ลิ้วให้มาฮานอยรวมวิ่งลูดบนล่างสามกับสอง จับคู่ชุดสามตัวบนมีสี่คู่เจ็ดสามสองหกสามศูนย์แปดสองศูนย์หนึ่งหกสองนะคะส่วนชุดเน้นสองตัวมีสามสองสามศูนย์ สองศูนย์ หกสองสี่สองเนาะแล้วก็ชุดรองมีสามแปดสามเก้าหกสามและสามสามด้วยค่ะเนาะของแม่ลิ้วค่ะ บนล่างกลับด้วยทุกคู่ทุกตัวนะคะ ส่วนเมื่อวานนี้ของแม่ก็ให้วิ่งรูดห้ากับแปดเนาะห้ามาแปดมาจับคู่ให้เข้าหนึ่งฮานอยก็คือห้าแปดตรงๆล่างของนอย วี ไอ พี นั่นเองส่วนวันนี้ก็ให้วิ่งรูดที่สามกับสอง ชุดสามตัวบนมีเจ็ดสามสองหกสามศูนย์แปดสองศูนย์ หนึ่งหกสอง ส่วนชุดเน้นสองตัวบนล่างกลับด้วยเนาะ สามสอง สามศูนย์ สองศูนย์ หกสอง สี่สอง ชุดรองบนล่างกลับด้วยมี สามแปด สามเก้า หกสาม และ สามสาม ค่ะ อ่ะแคปหน้าจอเอาฮานอยรวมอาจารย์ต้อย ร้อยเอ็ดแล้วก็แม่ลิ้ววันนี้ค่ะ ก็มีตรงกันอยู่เนาะที่หกสาม สามหกนะคะ อ่ะไปต่อกันนะคะ เอฟ ซี มาเอาฮานอยแยกกันต่อเลยเนาะ ฮานอยแยกวันนี้ตาปากน้ำโพแก้มือใหม่ค่ะ นอยพิเศษตาให้วิ่งลูดสี่กับเจ็ดจับคู่ที่สี่หก สี่เก้า เจ็ดหก เจ็ดเก้า ชุดสามตัวบน สี่เจ็ดเก้า เจ็ดสี่หก ส่วนฮานอยปกติให้วิ่งลูดสองกับห้า จับคู่สองสามสองหก
ตอนนี้ผม
ห้าสาม ห้าหก
ชุดละร้อยสามสิบนะครับ
ชุดสามตัวบนสองห้าหก
บอกแล้ว
และห้าสองสาม
เพราะว่าผม
ส่วนฮานอย วี ไอพี
เอามา ให้เอฟ
ให้
ซี ทางช่องบูชาแค่
ห้ากับแปด จับคู่
ชุดละสองร้อยบาทเองครับตอนนี้
ห้าห้าห้าแปด
เพราะว่า
แปดห้าแปดแปด
ไม่ ลงราคาให้น้องทำแพงครับวันนี้มาถึงแล้วที่ให้โปรโมชั่นราคา
แล้วก็ จับคู่ชุดสามตัวบน ห้าแปดแปด และแปดห้าห้านะคะ ตาปากน้ำโพเนาะฮานอยแยกค่ะ นี่ค่ะเมื่อวานนี้หลุดบอเข่าเนาะเมื่อนี้ก็ได้ มาแล้วก็ขอให้แก้มือให้ได้นะคะ เอฟ ซี เนาะ อ่ะ ได้แล้วไปต่อที่ ฮานอยแยกเขาฝากมากันเลยค่ะ โอ้แม่เพ่นบ่ได้เขียนฮานอยร่วมตาเนี่ยเนาะเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวแม่เพ่นเขียนให้เอาฮานอยแยกไปก่อนค่ะ นี่ค่ะ ฮานอยแยกของตาปะเออเขาฝากมาเนาะของตาปากน้ำโพได้ไปแล้ว นอยพิเศษของเขาฝากมาให้วิ่งลูดบนล่างสามกับสี่ จับคู่ชุดสองตัวมีสามสี่สามห้าสี่สี่สี่ห้าชุดสามตัวบนสามสี่ห้าและสี่สามสี่ ส่วนฮานอยปกติ <coughs> จับคู่ที่หกกับเจ็ดเออวิ่งลูดที่หกกับเจ็ดจับคู่ที่หกสี่หกห้าเจ็ดสี่เจ็ดห้า ชุดสามตัวบนเจ็ดหกสี่และหกเจ็ดห้าส่วนฮานอย วี ไอ พี ให้สองกับสามจับคู่ที่สองแปด สองเก้า สามแปด สามเก้า ชุดสามตัวบนสองสามเก้าและสามสองแปดนะคะ ฮานอยแยกของ เขาฝากมา ส่วนเมื่อวานนี้ก็หลุดนะคะ วันนี้แก้มือใหม่ทั้งของตากับของเขาฝากมาเด้อเนาะ นี่ค่ะ อ่ะ เอฟ ซี ทั้งช่องแคปหน้าจอเอาของตาปากน้ำโพและเขาฝากมานะคะฮานอยแยกค่ะ แคปหน้าจอของตาปากน้ำโพและเขาฝากมาเสร็จแล้วเนาะค่ะ
อืมก็ติด สองห้า
เอฟ ซี สำหรับฮานอยแยก เดี๋ยวแม่เพ่นจะเอาฮานอยร่วมของตามาฝากมาปิดท้ายคลิปนี้เนาะค่ะให้กับ เอฟ ซี ทางช่องค่ะ นี่ค่ะ ส่วนฮานอยรวมวันนี้ของตาให้มาวิ่งลูดบนล่าง สองกับห้านะคะ เอฟ ซี จับคู่ให้สอง สาม สอง หก สอง เจ็ด สอง เก้า แล้วก็ห้า สาม ห้า หก ห้า ห้า และห้า แปดนะคะ ฮานอยรวมของตาปากน้ำโพนะคะ
ดูด่วนด่วน
นี่ค่ะ เอฟ ซี ทั้งช่องกะมาเบิงค่ะ
มาแล้วเลขวิ่งสนามบินน้ำ
มาเบิงว่าเมื่อวานนี้ของตาวิ่งลูดให้มาเข้าที่สี่แต่ว่าจับคู่บ่เข้าส่วนมื้อนี้ก็ให้มาวิ่งลูดที่สองกับห้าเนาะก็จับคู่มามีสอง สาม สอง หก สอง เจ็ดและสอง เก้าแล้วก็ห้า สาม ห้า หก ห้า ห้าและห้า แปดนะคะ เอฟ ซี ค่ะแคปหน้าจอเด้อจ้ะวันนี้ก็ได้ครบจบทุกเซียนทุกสำนักเนาะขาดแค่ของอาจารย์สวัยเท่านั้นเมื่อใดเพิ่นวางแล้วเนาะเพิ่นจะรีบส่งมาให้เนาะเพิ่นว่าเนาะอ่ะคลิปนี้แม่เพ่นก็ขอขอบพระคุณทั้ง เอฟ ซี ทางช่องและเซียนทุกเซียนอาจารย์ทุกสำนักนะคะที่ให้แนวทางมาเนาะขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยสุขภาพแข็งแรงนะคะจะเดินทางไปทางใดก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงก็ให้ดูแลสุขภาพกันเด้อจ้าคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะเฮงเฮงรวยๆปังๆไปด้วยกันนะคะ